JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องรูปทรงนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักรูปทรงแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักรูปทรงต่างๆนะคะ เราจะมีข้อตกลงในการเรียนนะคะเด็กๆ ระหว่างที่เราเรียนนั้นเด็กๆต้องพูดตามคุณครูด้วยนะคะ ออกเสียงตามแล้วก็ตั้งใจดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับรูปทรงต่างๆกันเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปเลยค่ะ รูปแรกนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้จักกันไหมเอ่ย รูปนี้คือรูปอะไรคะ สีเขียวๆกำลังยิ้มอยู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรูปนี้กันเลยนะคะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรคะเด็กๆลองคิดสิคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นก็คือสี่เหลี่ยมนะคะจะมีทุกด้านเท่ากันหมดเลยนะคะ เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เหมือนในภาพเลย เด็กๆหลายคนคงคุ้นเคยกันดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ S Q U A R E อ่านว่า
Square.
แปลว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะ ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบสิคะ รูปนี้เขาเรียกว่า สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เด็กๆจำให้ดีนะ ภาพต่อไปนะคะ เด็กๆ ภาพต่อไปใน รูปสีแดงๆนั้นเด็กๆสังเกตเห็นหรือยังเอ่ย เห็นไหมคะ รูปสีแดงๆเขาเรียกว่าอะไรคะ เด็กๆรู้จักรูปทรงแบบนี้หรือเปล่านะ แบบนี้เขาเรียกว่า อะไรคะ เรียกว่าวงกลมนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นวงกลมสีแดงกำลังยิ้มอยู่ไหมคะ เขาเรียกว่าวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราไปสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ Z I R Z L E อ่านว่า
Circle.
แปลว่า วงกลม อีกหนึ่งรอบนะคะ Z I R C L E อ่านว่า เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ
Circle.
แปลว่าอะไรคะ แปลว่า วงกลมนะคะ รูปนี้สีแดงๆคือรูปวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รูปต่อไปกันเลยนะคะ รูปนี้เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย เด็กๆเคยเห็นไหมคะ สีส้มๆอยู่ตรงนั้น เอ๊ะ สีส้มภาษาอังกฤษเขาพูดว่ายังไงนะ เด็กๆลองช่วยครูมุกคิดสิคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สีส้มภาษาอังกฤษก็คือ orange ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ แล้วเด็กๆดูสิคะ สีส้มที่เขากำลังยิ้มอยู่นั้น คือรูปอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักไหมคะ รูปนี้ก็คือรูป เขาเรียกว่ารูปวงรีนะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับไข่ไก่ เด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย เคยทานกันไหมคะ ไข่ไก่หรือว่ารูปวงรีเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เขาจะไม่ใช่วงกลมนะคะ เขาเรียกว่าวงรีนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ O V A L อ่านว่า
Oval.
แปลว่า วงรี วงรีมีลักษณะคล้ายๆกับอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วงรีมีลักษณะคล้ายๆกับไข่ไก่นะคะเด็กๆ ค่ะ รูปต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆดูสิคะ เห็นไหมเอ่ย เขากำลังยิ้มอยู่เลยใช่ไหมคะ รูปนี้สีเหลืองๆเด็กๆเห็นไหมคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษเขาพูดว่ายังไงคะเด็กๆสีเหลืองเขาพูดว่ายังไงนะคะ เด็กๆช่วยตอบหน่อยสิคะ ถูกต้องแล้วนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษเขาพูดว่า yellow นั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งมากเลย แล้วเด็กๆสังเกตตรงสีเหลืองสิคะว่าเขาเป็นรูปอะไรเอ่ย เด็กๆรู้จักกันไหมคะ รูปนี้เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะพูดตามคุณครูนะคะ สามเหลี่ยม รูปนี้เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ T R I A N G L E อ่านว่า
Triangle.
แปลว่าอะไรคะเด็กๆ รู้จักกันไหมเอ่ย เมื่อกี้ครูมุกพาพูดไปแล้ว ภาพนี้เขาเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ รูปต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆหลายคนคงเคยเห็นแล้วก็เคยวาดใช่ไหมเอ่ย เด็กๆสังเกตตรงสีแดงๆสิคะ เห็นสีแดงไหมคะ สีแดงภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอย่างไรคะเด็กๆเด็กๆลองคิดสิคะ สีแดงภาษาอังกฤษเขาพูดว่า red ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆสังเกตตรงสีแดงสิคะว่า เขาเป็นรูปอะไรเอ่ย ในรูปก็คือรูปหัวใจนะคะ หัวใจกำลังยิ้มอยู่เลยนะคะ เด็กๆลองชี้สิคะว่าหัวใจอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปสะกดภาษาอังกฤษกันนะคะ H E A R T อ่านว่า
Heart.
แปลว่า หัวใจ อีกหนึ่งรอบนะคะ H E A R T อ่านว่า
Heart.
แปลว่า หัวใจ ภาพต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่รู้จักภาพนี้นะคะว่าเรียกว่าอะไรนะคะ เด็กๆสังเกตสิคะ เห็นสีม่วงไหมคะ สีม่วงเด็กๆดูตรงที่สีม่วงนะคะ ที่เขากำลังยิ้มนะคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าเก้าเหลี่ยมนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นเก้าเหลี่ยม เราต้องนับนะคะ เด็กๆต้องนับตรงมุมนะคะ ตรงมุมแหลมๆนะคะ จะมีทั้งหมด 9 มุมนะคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าเก้าเหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ N O N A G O N อ่านว่า
Nonagon.
แปลว่าเก้าเหลี่ยมนะคะ ภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ เด็กๆเราลองมาทบทวนกันสิคะ ภาพนี้เรียกว่าเก้าเหลี่ยม ทำไมเราถึงเรียกว่าเก้าเหลี่ยมคะ ทำไมเด็กๆถึงจะรู้คะ เพราะว่าเราต้องนับตรงไหนคะ นับตรงมุมนะคะ ภาพนี้เรียกว่าเก้าเหลี่ยมนะคะ ค่ะภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพนี้เด็กๆลองนับมุมสิคะว่าเขามีกี่มุมเอ่ยเดี๋ยวนับไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ1 2 3 4ถูกต้องแล้วค่ะภาพนี้มีทั้งหมด4มุมนะคะ แต่เขาไม่ได้เรียกว่าสี่เหลี่ยมนะคะภาพนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเขาจะแตกต่างจากสี่เหลี่ยมทั่วไปอย่างไรเด็กๆรู้ไหมคะ สี่เหลี่ยมทั่วไปจะไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยเขาจะมีมุมแหลมๆอยู่ด้านบนเด็กเห็นไหมคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะเดี๋ยวเราจะไปสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ D A I A M O N D อ่านว่า
Diamond.
แปลว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ภาพต่อไปกันเลยนะคะภาพนี้เด็กๆดูสิคะเห็นสีฟ้าไหมเอ่ยเด็กๆสังเกตสีฟ้านะคะสีฟ้าภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะสีฟ้าก็คือ blue นะคะเด็กๆสังเกตสิคะสีฟ้าอยู่ตรงไหนเอ่ยเห็นไหมคะที่เขากำลังยิ้มอยู่ เด็กๆลองนับมุมสิคะว่าภาพนี้เขามีกี่มุมนับไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ1 2 3 4ถูกต้องค่ะภาพนี้เขามี4มุมนะคะเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอีกหนึ่งรอบนะคะภาพนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะแตกต่างจากสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเพราะว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเขาจะมีด้านแต่ละด้านไม่เท่ากันนะคะเห็นไหมคะจะมีด้านที่ยาวกว่าแล้วก็ด้านที่สั้นกว่านะคะเดี๋ยวเราจะไปออกเสียงภาษาอังกฤษกันนะคะ R E C T A N G L E อ่านว่า
Rectangle.
แปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้า ค่ะภาพต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆสังเกตสิคะภาพสีฟ้าเห็นไหมเอ่ยที่เขากำลังยิ้มอยู่นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยครูมุกนับหน่อยนะคะว่าภาพนี้เขามีกี่มุม 1 2 3 4 5ภาพนี้เขามี5มุมนะคะภาพนี้เรียกว่าห้าเหลี่ยมนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูค่ะห้าเหลี่ยมภาพนี้เขาเรียกว่าห้าเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวเราจะไปสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ P E N T A G O N อ่านว่า
Pentagon.
แปลว่าห้าเหลี่ยม ภาพนี้อีกหนึ่งรอบนะคะเรียกว่าอะไรคะ ภาพนี้เรียกว่าห้าเหลี่ยมนะคะเด็กๆจำให้ดีนะคะเขาจะมีทั้งหมด5มุมหรือว่า5เหลี่ยมนะคะจะคล้ายๆกับรูปดาวเลยนะคะเด็กๆ ภาพต่อไปเลยนะคะภาพนี้นะคะเด็กๆสังเกตสีเขียวสีคะเห็นไหมเอ่ย ภาพนี้เดี๋ยวให้เด็กๆมาช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะว่าเขามีทั้งหมดกี่มุมนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6ถูกต้องแล้วค่ะภาพนี้มีทั้งหมด6มุมนะคะภาพนี้เรียกว่าหกเหลี่ยมนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะภาพนี้เรียกว่าหกเหลี่ยมนะคะเดี๋ยวเราจะไปออกเสียงภาษาอังกฤษกันเลยนะคะเด็กๆ H E X A G O N อ่านว่า
Hexagon.
แปลว่าหกเหลี่ยมนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆภาพนี้เขาเรียกว่าภาพอะไรคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าหกเหลี่ยมเรารู้ได้อย่างไรคะว่าภาพนี้เขาเรียกว่าหกเหลี่ยม เรานับกันไปแล้วใช่ไหมคะภาพนี้เขามี6มุมนะคะเขาก็เลยเรียกว่าหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปกันเลยนะคะภาพนี้เด็กๆคงรู้จักกันดีใช่ไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยภาพนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆภาพนี้เรียกว่าดาวนั่นเองเด็กๆคงหลายคนคงเคยเห็นแล้วก็ชอบวาดกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษกันเลยนะคะ S T A R อ่านว่า
Star.
แปลว่า ดาว อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูอ่านออกเสียงด้วยนะคะ S T A R อ่านว่า
Star.
แปลว่า ดาว ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงต่างๆแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขขึ้นมานะคะ หน้าตาเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เล่มสีขาวนะคะ คุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาเลยนะคะ หยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขขึ้นมาเลยนะคะ หน้าตาจะเป็นเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือแล้ว ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 13 เลยค่ะ หน้าที่ 13 นะคะ เปิดมาหน้าที่ 13 เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนหน้าที่ 13 กันเลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โจทย์เขาบอกว่าต่อเติมให้เป็นภาพตามใจชอบ เด็กๆเห็นไหมคะ เขาให้รูปวงรีมานะคะ ในภาพคือรูปวงรีนะคะ เห็นไหมคะ ครูมุกบอกแล้วใช่ไหมคะว่ารูปวงรีจะมีลักษณะคล้ายๆกับไข่ไก่นะคะ หน้านี้นะคะ ภาพนี้เขาก็ให้เด็กๆต่อเติมรูปวงรีนะคะ เป็นภาพอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆกับคุณครูก็ได้เลยนะคะ หรือว่าจะวาดตามจินตนาการก็ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวครูมุกจะพาวาดปลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวาดกันเลยนะคะ ปลาก็ต้องมีปากนะคะ มีตา เด็กๆสามารถวาดไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ คุณครูกำลังต่อเติมภาพให้เป็นปลานะคะ นี่ปลาของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนอยากวาดเป็นภาพอะไรก็วาดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ ภาพนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนกากบาทนะคะ ทับภาพที่มาจากรูปอะไรคะ รูปวงรีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวครูมุกจะใช้ปากกาสีแดงนะคะ ทำให้ดูนะคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าวงรีนะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ภาพแรกกันเลย เด็กๆดูสิคะว่าพี่งูเนี่ยเขามีรูปวงรีอยู่ที่ตัวเขาไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องไปกากบาท ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เรามาดูภาพต่อไป ภาพนี้ค่ะ เด็กๆต้องชี้ตามคุณครูด้วยนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย สัตว์ตัวนี้คืออะไรคะ ตัวนี้ก็คือพี่แพนกวินนะคะ ในภาพก็คือนกแพนกวินนะคะ เด็กๆต้องชี้ตามคุณครูด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าคือภาพไหนนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าพี่แพนกวินเนี่ยเขามีรูปวงรีอยู่ที่ตัวเขาหรือเปล่าคะ มีไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ พี่แพนกวินนะคะ เขามีรูปวงรีอยู่ที่ตัวเขานะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวครูมุกจะวาดซ้ำให้ดูเด็กๆจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ พี่แพนกวินเขาก็มีรูปวงรีอยู่ที่ตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกากบาทไหมคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เราต้องกากบาททับพี่แพนกวินไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รูปต่อไปนะคะ รูปนี้นะคะ พี่ปูนะคะ พี่ปูมีขาทั้งหมด 8 ขานะคะ รวมที่กล้ามแล้วนะคะ เด็กๆดูซิคะว่าพี่ปูเนี่ยเขามีรูปวงรีอยู่ที่ตัวเขาหรือเปล่า ครูมุกเห็นแล้วนะคะ นี่นะคะ รูปวงรีอยู่ที่ตัวพี่ปูนะคะ ครูมุกจะใช้ปากกาสีแดงขีดทับนะคะ เด็กๆจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ พี่ปูเขามีรูปวงรีอยู่ที่ตัวเขา เพราะฉะนั้นเราต้องกากบาทไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราต้องกากบาททับพี่ปูเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปคือภาพนี้นะคะ เด็กๆชี้ตามนะคะ ภาพที่คุณครูชี้คือแมลงเต่าทองนะคะ พี่แมลงเต่าทองเด็กๆดูสิคะว่าเขามีรูปวงรีไหมเอ่ย เขาไม่มีรูปวงรีนะคะ ตัวของเขาคือรูปอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวของเขาก็คือรูปวงกลมนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าวงกลมกับวงรีเนี่ยเขาต่างกันนะคะ เด็กๆต้องแยกให้ออกนะคะ ภาพต่อไป ภาพนี้ค่ะ พี่ปานะคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ชี้เลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่าพี่ปาเนี่ยเขามีวงรีอยู่ที่ตัวเขาหรือเปล่าคะ ครูมุกเห็นแล้วนะคะ นี่นะคะ ครูมุกกำลังวาดวงรีซ้ำไปเลยนะคะ นี่พี่ปลาเขามีวงรีอยู่ที่ตัวเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างไรคะเด็กๆ เราก็ต้องกากบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วนะคะ ภาพสุดท้ายก็คือพี่อะไรคะ พี่เป็ดนะคะ เด็กๆดูซิคะว่าพี่เป็ดเนี่ยเขามีวงรีอยู่ที่ตัวเขาไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวครูมุกจะวาดซ้ำให้ดู นี่นะคะ รูปวงรีอยู่ที่ตัวพี่เป็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกากบาทไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราต้องกากบาททับตัวพี่เป็ดด้วยนะคะ หน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าด้านบนยังไม่เสร็จเด็กๆอย่าลืมวาดตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 14 นะคะ จะอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ เด็กๆ หน้าที่ 14 นะคะ หน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆต่อเติมภาพตามใจชอบ แต่ว่าหน้านี้เขาให้ภาพอะไรมาคะ หน้านี้เขาให้ภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเขาจะมี2ด้านเนี่ยไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แบบนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปช่วยคุณครูต่อเติมได้เลยนะคะ ครูมุกจะต่อเติมเป็นภาพรถนะคะ แต่ว่าเด็กๆจะเติมเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะวาด ล้อก่อนนะคะ เด็กๆสามารถวาดได้เลยนะคะ วาดเป็นภาพอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราตกแต่งมาจาก ภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เด็กๆสามารถวาดได้เลยนะคะ ตามจินตนาการได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นรถออกมาแล้วนะคะ เด็กๆวาดได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ รถบรรทุกคันใหญ่แล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆวาดได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำด้านล่างกันเลยนะคะ ด้านล่างนะคะเด็กๆ เขาให้ระบายสีภาพที่มาจากรูปอะไรคะ เราเพิ่งเรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้เอง รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เดี๋ยวเรามาหาสี่เหลี่ยมผืนผ้ากัน หน้านี้เด็กๆต้องใช้สีด้วยนะคะ ให้เด็กๆหยิบสีขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันเลยนะคะ เราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพบ้านนะคะ เด็กๆดูสิคะ ด้านบนนี้ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ด้านบนคือภาพสามเหลี่ยมนะคะ แล้วด้านล่างใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แต่ว่าเขาจะอยู่ในแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไประบายกันเลย เด็กๆระบายไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไม่ระบายสีออกนอกเส้นนะคะ ตั้งใจระบายใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวเราไประบายสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันเลยค่ะ เด็กๆระบายได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ภาพต่อไปจะเป็นภาพรถนะคะ เด็กๆเห็นรถไหมเอ่ย นี่นะคะ รถนะคะ นี่ที่คุณครูชี้นะคะ ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไประบายสีพร้อมกันเลยค่ะ ระบายแค่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ไม่ต้องไประบายรูปอื่นนะคะ เด็กๆ ไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆระบายนะคะ ระบายได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมา ภาพต่อมานะคะ ภาพนี้ค่ะ ภาพนี้มีสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องระบายนะคะ เด็กๆ ต่อมาภาพนี้ตุ๊กตามีสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องระบายนะ ต่อมาภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมคะ มีนะคะ เด็กๆเก่งมากเลย ระบายได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ระบายอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ใจเย็นๆนะคะเด็กๆระบายได้เลยนะคะ ครูมุกก็ระบายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปถ้าเด็กๆคนไหนทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยทั้งสองหน้าแล้ว อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาในไลน์คุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ